อ่าสวัสดีครับอ่าสวัสดีครับอ่าวันนี้ตลอนเที่ยวทั่วไทยอยู่ที่ อ่าจังหวัดราชบุรีนะครับ วันนี้มาดูวัวลานของ อ่าของพี่น้องชาวอ่าราชบุรีนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่อ่าตำบลเรียกตำบลอะไรครับ
ตำบลนางแก้วครับ
อ่าตำบลนาแก้วอำเภอ
โพธาราม
โพธารามจังหวัดราชบุรีนะ
ครับ
ครับ อ่าตอนนี้ผมอยู่ที่อ่าบ้านของอ่าน้องอาร์ตนะครับ ซึ่งเป็น อ่าเจ้าของวัวลานอีกคอกหนึ่งนะครับ แล้วก็ได้ยินว่าเป็นอ่าคนแทงวัวลานที่อ่ามีฝีมือคนหนึ่งของจังหวัดราชบุรี นี่คืออ่าน้องอาร์ตนะครับ สวัสดีครับน้องอาร์ตครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อีกท่านนะครับอ่าเสี่ยโอนะครับ สวัสดีครับเสี่ยโอครับ สวัสดีครับ ต้องขอขอบคุณน้องอาร์ตก่อน แล้วก็เสี่ยโอด้วยนะครับ ที่ให้โอกาสช่องตลอดเที่ยวทั่วไทยมาทำการถ่ายทำวิดีโอเกี่ยวกับวัวลานที่บ้าน นะครับ อ่าก่อนอื่นนะคงต้องพูดคุยถึงเรื่องประวัติการเลี้ยงวัวลานก่อนว่า อ่าการเลี้ยงวัวลานอ่ามีมาตั้งแต่เมื่อไหร่เริ่มตั้งแต่เมื่อไหร่ เริ่มเล่นตั้งแต่เมื่อไหร่นะครับ เดี๋ยวถามอ่า น้องอาร์ตก่อนแล้วกันนะครับ อยากให้ช่วยเล่าให้ฟังนิดหนึ่งครับ
เกิดมาผมก็ ผูกพันกับงัวมาแล้วเพราะบรรพบุรุษเขาเล่นกันมาตั้งแต่เดิมครับตั้งแต่ปู่
เล่นวัวลานตั้งแต่ปู่
ครับมันก็ไม่ปู่ครับรุ่นแบบ
ปู่ แล้วก็มาพ่อ
อ่าครับ
อืมก็คือทุกคนเล่นเล่นวัวลาน
ครับ
แล้วเราที่เอ่อโทษนะที่บ้านมีมีกี่คนครับที่เป็นผู้ชายที่เล่นวัวลาน
ที่บ้านมีผู้ชายอยู่หกห้า
ห้าคนที่เล่นทั้งหมดไหม
ทุกทุกคนครับ
อ๋อเล่นทุกคนเลย
ครับ
อืม
ก็ช่วยกันเลี้ยงช่วยกันดูแลครับ
อ๋ออืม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  อืม เล่นก็ตั้งแต่เริ่มตั้งแต่เด็กๆกันเนาะ
ครับก็ผูกพันกันมาครับ
อืมตอนตอนตอนที่เล่นตอนตอนแรกนี่ที่ว่าเล่นจริงจังๆเนี่ย
ช่วย
ที่ว่ามีวัวลานของเราเองเล่นออกสนามจริงๆจังๆเนี่ยตอนนาน
เล่นจริง
นานไหมตอนอายุเท่าไหร่
ตอนอายุสักประมาณ สิบแปดสิบเก้าครับ
สิบแปดสิบเก้า
ครับ
อืม
เพราะเราก็พอ ทำงานได้อะไรได้พี่ก็เริ่ม
เริ่มมีรายได้บ้าง
นะมีเริ่มมีได้ก็เริ่มมีงบของตัวเองครับ
อืมแล้ววัววัวตัวแรกเนี่ยจำได้ไหมวัวซื้อมาจากไหนไม่รู้
งัวตัว งัวตัวแรก
จำได้ไหม
โอ้คนซื้อให้ตั้งแต่เด็กๆเลยครับ
อ๋อก็เลี้ยงมาตั้งแต่เด็กๆคือโตมาพร้อมกับเราแล้วนะ
ครับแต่ ครับ แบบแบบซื้อของขวัญให้กับหลานอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ อืมแล้วซื้อมาจากไหนอะตัวตัวนั้น
ตอนนั้นน่าจะซื้อตามบ้านนะครับแล้วก็งัวตามบ้านตามพื้นบ้านงัวมันเยอะครับงัวไทยนะครับ
อืม อ๋ออ๋อมาฝึกเอาไม่
มาฝึกเอาครับ
ไม่มีเหล่าอะไรทั้งสิ้น
ไม่มีเราครับ
อ๋อแล้วแล้วเขายังอยู่ไหมตอนนี้วัวตัวนั้น
ไม่รู้หรอกครับมันนานแล้วเว้ยครับ
นานแล้ว อืม
ก็ฆ่ากันฆ่ากัน
ก็คือเลี้ยงไม่ขึ้นแล้วก็ปล่อยไป
ครับ
เออ แล้วแล้วหลังจากนั้นหลังจากที่เรามีวัวลานตัวแรก หลังจากนั้นเราเริ่ม มีตัวที่สองที่สามเนี่ยตอนตอนตอนไหนตอน
ก็ทัดกันมาเรื่อยครับพอเราขายตัวแรกไป
ก็ซื้อตัวใหม่มา
เรา เราก็ซื้อตัวใหม่มาแทนตัวแรกครับ
แล้วแล้วตัวตัว
ทุกวันนี้ก็ยังเหมือนกันนะครับ
แล้วแล้วตัวแรกที่ทำทำให้เรา อ่าทำให้วัวเรามีชื่อเสียงแล้วก็เราคนรู้จักเราเนี่ยวัว ตัวไหน
สบายแพรครับ
สบายแพร ตอนนี้ยังอยู่ไหม
ยังอยู่ครับ
ยังอยู่สบายแพร
สบายแพรก็ยังงง
เป็นเป็นเป็นเหล่ามาจากไหน
เป็นเหล้าช้างใหม่ครับ
เป็นวัวของช่างไม้เหล่าช่างไม้อยู่เขางูเนาะ
ครับ
แล้วโลกเหล่าตรงนั้นก็เป็นไงมั้ง
เราเขาเป็นหัวที่ว่าเขาดังครับแล้วเราไม่เคยซื้อเขาเลย เราไปซื้อสบายแพรมาตัวแรกครับ
อืม แล้วซื้อมาตอนตอนเขาเล็กๆหรือว่าตอนตอนโตแล้ว
ซื้อตอนเล็กๆครับ
ก็ประมาณสัก ปีกว่าเนาะอายุเขาเนาะ
ครับครับ
ปีกว่าก็มา
แล้วเรามาฝึก
แล้ว เราไปดูเหล่าเขาก่อนถึงค่อยไปซื้อลูกใช่ไหม หรือยังไงหรือไปเป็นยังไง
แล้ว ครับมีเพื่อนพ่อกับพาไปซื้อครับ
อ๋อคือว่าเหล่านี้ดีแน่ๆเขาก็เลยพาไปดูไปดูซื้อก็ซื้อลูกมา
ครับ ครับแล้วเราก็มาเลี้ยงแล้วเราก็มาหัด
แล้วตอนนั้นซื้อซื้อเท่าไหร่เออลูก
ซื้อสองหมื่นห้าครับ
โอ้ราคาเท่าเท่ากันหมดเลยเนาะเวลา
ซื้อสองหมื่นห้าตั้งแต่
เออตัวตัวเล็กเนี่ยเออตัวเล็กสังเกตดูประมาณหลักหมื่นน่ะหมื่นกว่าหมื่นสี่หมื่นห้า
งัวตัวเล็กครับ งัวถ้าเป็นงัวลูกเราก็สตาร์ทอยู่ที่สองหมื่นสองหมื่นกว่าครับเป็นบางเจ้านะครับ
เออ เออเป็นเจ้าใช่
บางเจ้าเขาอัพราคาเลย
อ๋อ
เพราะการลงทุนพ่อแม่มันแพงอ่ะพี่
ใช่ใช่ใช่ลูกเรานี่แพงเออถามถามครับอย่างอย่างอย่างน้อยก็สองหมื่นน่ะผมผมถามหลายๆเจ้านะ
ครับผม ครับ
อืม อืมแล้ว ตอนเล็ก ก็ไอตัวที่เราซื้อมาสบายแพรเนี่ย แล้วเราเริ่มให้เขาวิ่งหรือว่าวิ่งจริงๆจังๆเนี่ยประมาณอายุเท่าไหร่กี่ขวบ
ประมาณสองขวบแล้วมั้งครับพี่
สองขวบก็เริ่มวิ่งแล้ว
ครับ
อืมแล้วเราทำผลงานเป็นไงบ้างจำได้
ทำผลงานดีครับ
ดี
อ่าเป็นตัวทำทำตังค์ให้กับทีมงานดีครับ
เป็นเป็น เป็นเป็นวัวนอกหรือเป็นวัววัวใน
เป็นคนนอกครับ
วัวนอกเลย
ครับ
อ๋อ
บ้านไหนก็ได้
พอได้ก็ได้
ครับ
อืมก็ถือว่าใช้ได้เลยนะแล้ว
ก็ชนะชนะเป็นส่วนน้อยครับแพ้บ้าง
แต่บ้างมันก็ต้องมีบ้างอะเนาะของนี้เนาะ
ครับแต่หัวลานไม่เหมือนไก่ชนถ้าแพ้ก็กลับมามา
มาฝึกใหม่
มาฝึกใหม่พัฒนาฝีมือเอาใหม่ครับ
อืมว่าจะกี่ไฟต์แล้วอยู่กับเราเนี่ยเขาเล่นกี่ไฟต์แล้ว
นับไฟไม่ถ้วนนะครับ
เริ่ม
นานจัดครับ
ตอนนี้เขาอายุเท่าไหร่ ถึงตอนนี้นะปัจจุบันนี้
ไม่สิบห้าปีแล้วครับอยู่ข้างล่างเนี่ย
อุ้ยถ้าสิบห้าปีก็นานแล้วเนาะ
นานครับก็เลี้ยงตั้งแต่ลูกตั้งเลี้ยงตั้งแต่เป็นงัวหนุ่มอ่ะเกษตรแหละครับทุกวันนี้ไม่ได้วิ่ง
อู้เขาเขา เขาเกษียณยัง อ๋อเกษียณแล้วก็คืออ๋อเป็นวัวตำนานที่เราเรียก
เป็นงัวตำนานที่ว่า
ที่ที่ที่เป็นของเราอะนะ
ที่ว่าที่ชอบเลยครับ
ที่ชอบเลยนะอืมแล้วแล้วสนามไหนที่คนรู้จักเยอะ รู้จักสบายแพรพอพอจะจำได้ชนะแล้วก็โอ้คนรู้จักสบายแพรเนี่ย
อืมมันก็เขาก็รู้จักกันมานานนะแต่ที่เล่นกันมันสุดคือ
เออเออ
อืมนั่นแหละนั่นแหละสนามไหน
ผู้ผู้กันที่เนี่ยครับลานที่
ที่คลองนะมั้ง
อ่าที่คลองที่
ที่เออเราเจียบจัดครับ
ซอยเกียวป่ะ
อ๋อเหรอกี่ปีที่แล้วเนี่ย
มันสี่ห้าปีได้นะเดี๋ยวนะ
หกเจ็ดปีแล้วหกเจ็ดปีแล้วนกกระทุน
อ่า เจอกับนกขมิ้น
เออ
อืม ตัวนกขมิ้นแล้วก็ชนะนกขมิ้นมาเลย
ครับ
อืมกี่รอบจำได้ไหมกี่รอบ
ยี่สิบกว่ารอบได้มั้งเซลนะ
เออเออ
ก็ถือว่าเร็วเนาะ
อ่า ครับ
ถือว่าเร็วก็คือไฟนั้นน่ะชนะ
ชนะครับชนะเล่นกันเยอะแล้วคนรู้จักกันเยอะครับเพราะ
เออ เล่น คนรู้จักกันเยอะมันน่ะสบายแพร
เพราะมันน้องเขาเพิ่งจะซื้อมาใหม่ด้วยครับ
อืมวัวนอกซื้อใหม่แล้วก็มาลองกับเราไว้เนาะ
ครับ
เราก็ปิดเกมยี่สิบรอบถือว่ายี่สิบรอบมันเร็วเนาะเออถือว่าเร็ว
ทางเหนือก็ซื้อนกขมิ้นคูเชียน
เออกูเชียนเออกูเชียนกูเชียนกูเชียนเออกู
นกขมิ้นคูเชียนครับ
อ๋อครูเชียนนกขมิ้นหนองแก
เชียนกูเชียนต้องแพ้
ครับนกขมิ้นคูเชียน
อ๋ออ๋อครูเชียน อืม แล้วแล้วแล้วไอ้ไฟที่เขา ไฟที่เขาไอ้ก่อนที่จะเกษียณเนี่ยไฟไฟไหน ไฟไฟนานยัง
ก็นานแล้วนะครับมันก็นานแล้วไฟเกษียณผมบอกว่าผมจะหยุดเข้าอันนี้
ชนะหรือแพ้ตอนไฟเกษียณเนี่ย
ไฟเกษียณแพ้ แพ้ครับควรหลุด
อ๋อวัวหลุดอ๋อก็คือแล้วก็เลยตอนนี้ก็เลยเลิกเลย
เลยเลิกเลยครับ
อืม แล้วแล้วนอกจากสบายแพรแล้วมีตัวไหนอีกที่ที่
ก็มีปั่นมงคลก็งัวนอกก็เยอะครับพวกมาดุ้งมาแดงเราก็ อยู่ที่นี่หมดนะครับ
อืมหมาแดง
ม้าแดงตัวเสาเจ้าชุมยนมาครับ
อ๋อเหรอ
ครับ
หมาหมาแดงอยู่ที่คอกเราเนี่ยเหรอตอนนั้น
ซื้อผมไปครับ
อ๋อเหรอ
ครับ
ครับคืนนี้ไป
โอ้
ซื้อนี่ไปหมดเลยแล้วก็ฟางทอง
เป็นของอาร์ตเนี่ยเนี่ย
ครับ
โอ้ผมคิดว่าวัวผมคิดว่าวัวมาจากไหน
คืนนี้ถึงมา
ซื้อนี่ครับ
เออว่าเมื่อวานไปคุยว่าเออวันก่อนที่ผมถามว่าว่าเอ้ยของของนายกประชุมอะหมาแดงไอ้ตัวนี้ตัว
แดงคืนนี้
ตัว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 เก่งเขาเลยนะเนี่ยเขา
ตัวเก่งตัวดัง
ครับ
บอกกันนะ
คืนนี้ครับคืนนี้
ซื้อนี่ครับ
อ๋อซื้อจากอาร์ตนี่เอง
ครับผม
ลูกเกิดก็มาจากนู้นเราเว้ยต้งมาเลยใช่ไหม
เออ
ใช่ไหมไอ้มาแดงมุกมาตรง
เรามาจากเขาสแกใช่ไหม
ครับผม
อ่าอ่าใช่ครับ
อ๋อเราเพชรบุรีเอาพูดง่ายๆเอา
เราเพชรบุรีครับ
เราเพชรบุรี อ่ะหมาแดงตอนนั้นที่เราซื้อมาตอนนั้นอายุเท่าไหร่
อายุน่าจะประมาณสักสามปีได้ครับ
ก็โตแล้วเนาะ
โตแล้วครับ
วิ่งแล้ววิ่งแล้วอ่ะ
วิ่งแล้ว
วิ่งแล้ว
ลุงคนในบ้านก็ไปซื้อมาแล้วเข้ามาให้ผมเป็นคนฝึก
อ๋อเราฝึกต่อ
ครับเรามาฝึกต่อเป็นงัวที่มีแววมาแล้ว
อืม มีแววหมอมองแล้วมีแววนะ
ครับผม
อืม ก็คือเป็นเชื้อทางทางไอ้ต๋องไอ้ทางลูกต๋องนี่มันอ่ะ
ครับผม
อ๋อ
คือว่าเขาเป็นงัวมีฟิตอินมาแล้วเราก็มาฝึกมามาแต่งหน่อยครับมาตกแต่งครับ
อืม อืม มาฝึกหน่อยให้มันแต่งหน่อย ตอนที่มาอยู่กับเราอายุสามขวบ ไฟแรกเลยจำได้ไหม กี่เออกี่ปีที่แล้วกี่ปีที่ที่มาอยู่กับเรา
โอ้ยนานนะ
น่าน่า
นานไหม
งัวผมซื้อ ผมเป็นคนชอบซื้องัวเล็กมาก่อนครับมาฝึกมาแต่งเอง
แล้วกี่ กี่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  สามปีก็ประมาณตอนนี้เขาอายุเท่าไหร่จำได้ไหม น่าจะเดาๆกะกะกะดูก็ได้ ตอน
มาเดี๋ยวต้องติดแล้ว
อ่าสิบบ้างครับ
ประมาณสิบกว่าเนาะ
ครับ
ป้าแล้ว
อืม
เขาอยู่กับผมก็สามปีแล้ว
อยู่มาอยู่กับเราสามปีใช่ไหมแล้วอยู่กับเราสามปีนี่
ครับ
วิ่งกี่ไฟต์
อยู่กับผมครับน้องประมาณสามฝ่าย
สามไฟต์ก็คือชนะหมดเลย
ครับ ชนะหมดเลย
เออทางท่านนายกประทุมเห็นก็เลยไปเห็นที่แววก็เลยขอซื้อไปเลย
ครับ
อ๋อ โอ้ ม้าแดงม้าแดงผ่านอาร์ตมาแล้ว อืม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 แล้วแล้วนอกจากม้าแดงนี่มีมีตัวไหนอีก
ก็มีปั้นมงคล
ขวัญมงคล
ต่อจากม้าแดงมาเป็นปั้นมงคล
อืมที่เลี้ยงต่อมานะ
ครับ
ขวัญมงคลนี่ก็ตอนนี้เป็นผลงานเป็นไงบ้างตอนนี้ขวัญมงคล
ผลงานก็เป็นงูใหญ่แล้วลูกพี่ผลงานก็ไม่มีแล้วอะ
อืม อ๋อแต่ไม่ไม่ก่อนก่อนที่เขาจะเกษียณ
ก่อน
ก่อนโน้นนะ
ก่อนก็เส้นเขาผลงานดีครับ
เก่ง
เออ
อ่าเก่งครับ
เออก่อนโน้นไงก่อนโน้นไง
มันชื่อขึ้นชื่อแหละ
พอรุดจากม้าแดงไปก็มีปั้นมงคลขึ้นมาแทนเลยครับ
แล้ว ขวัญมงคลนี่เราที่ไหน
เราที่เพชรครับ
เอาเพชรเหมือนกัน
ครับ
ก็ซื้อมาตอนเล็กเหมือนกันเนินตอนนี้
ซื้อมาตัวนี้ซื้อใหญ่แหละครับซื้อ
โตแล้วใช่ไหม
ซื้อมาประมาณสามปีเหมือนกันอายุพอ
อืมอายุสามขวบอะนะ
ครับ
อืมซื้อมาก็เราก็มาฝึกเหมือนกันเหมือนหมาแดงเลย
ครับ ครับ
เออแล้วเราผลงานที่เขา ดังๆที่ทำให้เขาดังๆใช่ไหมที่ขวัญมงคลนะ
มีครับ
จำได้ไหมสนามไหนจะว่าเป็นที่ว่าโอ้ยฮือฮานะดูเลย
คลองเทียนครับ
ชนะชนะ
ชนะครับ
เออของเทียนของเทียนของเทียน
อ๋อชนะมา อ๋อกี่กี่รอบจำได้ไหม
ตามจะเอะเอะ
อ่า
ตามจะเอะ
เรียบร้อยครับ
เกือบร้อยวู้จะได้นะเนี่ย
ครับ
คือวัวที่ทั้งหมดเป็นวัวรุ่นใหญ่หมดเลยเนาะ
รุ่นใหญ่หมดเลยครับ
รุ่นใหญ่หมดวัวที่อยู่กับเรามีกี่ตัว ที่ที่มีที่ มีผลงานอะไรเงี้ย
ที่มีผลงานก็สิบกว่าตัวครับ
สิบกว่าตัวก็มีขวัญมงคลตัวหนึ่งละแล้ว
ครับสบายแพร
ไวแพรที่เป็นสำนานเกษียณแล้ว
ครับ
แล้วก็
แล้วก็มีงัวเล็กไล่ตัว
วัวนี้กำลังฝึกอยู่อ๋อ
ครับแล้วก็ดาวอมยิ้ม
อืมด่าง
ดาวอมยิ้มครับ
ด่างอมยิ้มนี่มีมีผลงานยัง
มีผลงานครับ
อืม โอเคโอเคอ่ะเรื่องวัวลานตอนนี้เดี๋ยวต่อไปที่ทราบมาบอกว่าเป็นมือแทงวัวแทงคาน นะของเมืองเหนือที่มีฝีมืออีกคนหนึ่ง
ครับ
เออลองเล่าให้ฟังที่เริ่มแทงคานตั้งแต่ตอนไหน
เริ่มแรงขานตอนนั้น ผมก็เห็นพอไล่นะเราก็ไล่ไหนมั่งอะไรมั่ง
อืม อืม
อันนี้เราก็พอเป็นพออ่านหัวได้ว่าอ่ะคนแทงนี้อะไรเห็นเราจำว่าคนนี้เก่งออกมาเงี้ยครับได้คนนะตัวนี้ใหญ่
อืม แล้วแล้วแล้วท่านประธานสุริชัยนี่รู้จักกันเนาะ
รู้จักครับ
รู้จักกันดีนะนี่ก็เรียกมือหนึ่งเมืองเพชรกันเนาะมือหนึ่งเมืองใต้อะเพื่อนเมืองใต้
ครับผม มันมันในเมืองเพชรเลยครับ
เออเขาก็เจ๋งเหมือนกันแต่แล้วตอนที่เราฝึกเริ่มตอนแรกนี่ เราเล่นเพราะความชอบหรืออะไรที่เราแข่งขันหรือว่ายังไง
เราเล่นพวก ที่ฝึกแทงขานะครับ
เออฝึกแข่งขันนะเรื่องฝึกแข่งขัน
แล้วเรามีงวงไงพี่เราจะไปจ้างเขาก็
ก็มันก็เสียตังค์กับพวกเราอย่างนี้ว่า
ก็เสียตังค์
แล้วแล้วเราเราเรามีหลักการแทงวัวนี่มีหลักการแทงยังไงแทงให้วัวเราจากที่อาจจะสมมติว่าวัวเราอ่ะกำลังเป็นรองอยู่เราจะแทงไงให้มัน
หลักการแทงก็ไม่ได้มีอะไรมากแล้วจังหวะอัดอัดเลยอะไรเงี้ย
ให้มัน อืมแล้ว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 ยังยัง มีไฟท์ไหนที่เราแทงแล้วประทับใจมากที่สุด
ในแทงประทับใจ
เออประทับประทับใจที่โอ้
ร้านลุงที่กินร้านลุง
อ่าเข้าพระ
ขอพระ
ครับ
นานนานอย่างตอนนี้
สองปีแล้วอ่าครับ
ต้องมาปี
อืมก็ก่อนโควิดอะเนาะ
ครับ
อืมก่อนโควิดที่ขอพระตอนนั้น
โอ้ยงัวไปลอง งัวไปลองตั้งประมาณสักสามสิบรอบงัวขายก็แย่อยู่ตัวนึงครับ
เลย แย่ด้วยวัวคานเราแย่ด้วย
ครับเรา ไล่ให้สจวิยะนะ
อ่าใช่ใช่
สจวิยะครับคืนนั้น
อืม
ดูสลาไหลผู้
อืม
แทงเลยสุดๆเลยพี่
แต่ตอนนั้นวัววัวนอกไอ้ยวัวในเป็นวัววัวของเราตัวไหน วัวเราไหมหรือ
ไม่ได้มีครับ
ของวัวเขาแต่เราแทงอย่างเดียว
ครับ
วัววัวนอกวัววัวใคร
งัวพวกใต้ครับ
อ๋อวัววัวเมืองใต้เนาะ
ครับ
อืมตอนนั้นนี่คือเป็นรองเป็นรองแย่แล้วตอนนั้น
ครับ
เออลองลองเล่าให้ฟังนี่เป็นไง
เพราะงัวในมัน มันมีอุบัติเหตุได้ตัวเว้ย
อืม
เราก็อ่านไปประคองงัวเราไปจนน้องก็หมดแรงไปเอง
อ๋อพูด <laughs> พูดไงไล่วัววัววัวขาดจนจนวัวนอกไม่มีแรงจะสู้เราอะ
ครับ
ถือว่าเจ๋งกันนะ
เขาได้เปรียบมันน้องใน
เขาได้เปรียบ
เขาได้เปรียบเราทำให้เหมือนกับเราให้ให้ให้ตัวเรามันให้ทีมเรามันนิ่งไงพูดง่ายนิ่งแล้วไปเรื่อยอะวิ่งไปเรื่อยเอาหมด
เยอะ
ก็
แรงเมื่อไหร่คุณก็แพ้อะว่านั้นนะนะ
ครับงัวแปดตัวมันก็แยกไปหกอย่างเงี้ย
เออ
ตอนวิ่งกันไปแล้วนะเว้ยก็ประคองกันไปเรื่อยอย่างเงี้ย
ครับครับ เออเนาะก็เป็น ก็ถือว่า ใช้ได้เหมือนกันนะผมว่านะประทับเป็นไปที่ประทับใจเหมือนกันนะนะ นี่แหละครับก็คือเป็น อ่าเป็นเทคนิคการอ่าแทงหัวลานของคนแทงคานนะครับของน้องอาร์ตนะครับนะครับก็เป็นคนแทงคานที่ มีฝีมือคนหนึ่งของเมืองเหนือนะครับ อ่ะ เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวจะให้น้องอาร์ตแล้วก็เสี่ยโอพาไปชมวัวของของน้องอาร์ตดูว่า ดูสบายแพรดู
มงคล
ขวัญมงคลนะครับสบายแพรแล้วก็ขวัญมงคล
ครับ
นะครับ ไปดูสองตัวก่อน
ครับ
นะครับครับเชิญครับ